สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาป่าเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวลดละเลิกแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็การหันมาดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะครับภายในระยะเวลา สอง เดือนที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับ ก็เป็นวันที่ผม ไปโพสต์นะฮะว่าอยากมีเพื่อนวิ่ง Interval Training นะครับ ตอนเช้า ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่ามีใครมาบ้างนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ผม ตื่นเช้านะมาวิ่ง แล้วก็ เป็นการวิ่งแบบ Interval ด้วยนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เหมือนกับจะไปออกทริปมอไซค์เลย เพราะว่า บังเอิญไปโพสต์ใส่ Facebook นะว่า หาเพื่อนวิ่งนะฮะ ตอนเช้าเนาะ แล้วก็มีรุ่นพี่นะฮะ ซูป้านะครับ หรือที่รู้จักกันในช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสคือวิ่งกับซูนะฮะ พี่ซูป้าเขา ก็ทักมาส่วนตัวว่าเออเดี๋ยวไปวิ่งด้วยอะไรเงี้ยบรรยากาศวันนี้ก็คือยังมืดๆอยู่เลยนะ เออแล้วก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ feel เหมือนจะออกทริปเลย เพราะว่า มีคนที่จะไปกับเราด้วยนะครับ จริงๆถ้าไม่ได้นัดนี่อาจจะไม่ตื่นก็ได้นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันครับ สนามที่จะวิ่งวันนี้คือสนามกีฬากลางมขนะฮะ ซึ่งเป็นสนามกีฬาที่มีพื้นดีมากนะครับ เหมาะแก่การซ้อมวิ่ง interval นะฮะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็มาถึงสนามกีฬากลางขอนแก่นแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าแบบ คนเยอะมากเลย พวกมาทำอะไรกัน โอ้โห มีคนใช้คอร์ดเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วเราแบบเพิ่ง หัดวิ่ง <laughs> ได้ได้เดี๋ยวตามตามพักพวกก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปรอเพื่อนๆเราอยู่ที่สนามข้างในนะ นี่ก็คือครั้งแรกนะครับ ที่มาตอนเช้าแบบนี้รู้สึกว่า คนเยอะนะฮะ ดูดิ รถเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ในสนามนี้ก็ ค่อนข้างจะคึกคืนนะ โอ้โห บรรยากาศของคนตื่นเช้ามาวิ่งมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ <laughs> ไปไป ลุยลุย ครับ สวัสดีครับ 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 โอ้นี่เป็นนักมวยนะฮะ ผมมาวิ่งกับเรายอดมนุษย์นะครับ
Let's go.
Alex faster faster
I'm a rocket, I'm over the moon.
come on get in the cab get in the cab
I'm out of my mind. High Buzz Lightyear, baby. And I'm on planet nine. In a galaxy far, far away.
Oh.
Easy.
I'm a shooting star.
No, not easy.
You are my Venus, baby. Let me be your Mars, cause it feels so good.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิ่ง interval วันนี้
จบแล้วเหรอ
ใช่ ผมวิ่งไปทั้งหมด
โอ้พวกคุณเหลืออีกครึ่งหนึ่งอะ
ห้า เซต
เหรอ
เซตละ ห้าร้อย เมตร
พี่เพิ่งเซตห้าต่อไปเซตห้า
ไอพี่ซูซูป้าวิ่งกับซูสุดหล่อของเรา
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็ then uh, what's your name?
อ่า ice yeah แบบน้ำแข็ง
Ice Ice from
สวัสดีครับ
U S A uh, England
No, oh yeah, England, yeah คนอังกฤษ
คนอังกฤษ
ใช่
ว่าอีสานได้ป่ะ
<laughs> เอ่อเอ่อ how you say my ten
<laughs> Alright
บอแมน
<laughs> บอแมน <laughs> วันนี้บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยพอสมควร วันนี้สำหรับผมผมเป็นการวิ่ง interval นะฮะ ห้าร้อย เมตรนะครับ ห้า เซตเนาะ แล้วก็ของพี่ซูป้าวิ่งแบบไหนฮะวันนี้
สองสี่ร้อยสิบสอง
สิบ สี่ร้อยสิบสอง นะครับ สี่ร้อย เมตร สิบสอง รอบ <laughs> โคตรถึกนะฮะ
ยามเช้านะครับ เป็นสิ่งที่ดีมันคืออย่างนี้ บางคนบอกว่าไม่มีออกไม่มีเวลาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทุกคนเท่ากันแหละ แต่ว่าโอเค ทุกคนมีความรับผิดชอบ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เรามีเวลามากขึ้นคุณเชื่อไหม
อ่า เราจะหาเวลามาออกกำลังกายใช่ไหม
ไม่ อ่ะด้วย แต่ว่าคือมันจะช่วยลดระยะเวลาในการทำสิ่งใดๆในแต่ละวันให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ่า อ่าเพราะสมองเราดีขึ้นเออ
พอเรามีประสิทธิภาพ พอเรามีประสิทธิภาพปั๊บ
เออ
เราก็จะมีการทำงานที่มันเสร็จเร็วที่มัน productive มากขึ้นแล้วเราก็จะมีเวลาใช่
อ่า productivity เยอะ สุดยอดครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมได้ออกมาวิ่งนะ แล้วก็ <laughs> มาต่อที่สวนเกษตรนะครับ เราก็เพิ่งรู้ว่าเขามีแบบ
ยูทูบเบอร์
slow bar coffee นะฮะ เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็นี่คือกลุ่มเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆครับ อุ้ยคนเยอะมาก
สังคมตอนเช้านะตอนคงกลางคืนเราก็ไป
เหรอ
ใช่ไหม
ไปไหน
เราปาร์ตี้ไหมปกติตอนปาร์ตี้เราถ่ายอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ ไม่ก็ก็ถ่ายบ้างแต่หลังๆหลังๆหลังๆไม่ดื่มแล้ว
ถ่ายบ้าง
มีบางส่วนออกมาแล้วอย่างนี้หมด
<laughs> เฮ้ยใจเย็น สำหรับการวิ่ง interval วันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่อยู่นะ ในการตื่นเช้ามาแล้วเจอ community นะ ดีๆแบบนี้คือการที่ตื่นเช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี วันนี้รู้สึกดีมากเลยที่แบบเราสามารถทำตาม plan ที่เราวางไว้ได้ แล้วก็ได้เจอ community นะครับ ได้เจอซูป้าเนาะแล้วก็ไอซ์นะครับ ที่เป็นคนอังกฤษนะฮะ แต่พ่อแม่เป็นฟิลิปปินส์เนาะตอนนี้ก็เวลาแปดโมงเช้าแล้ว คือเราวิ่งเสร็จก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็เจอเพื่อนๆอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เราไม่เคยแบบตื่นเช้ามาแล้วก็วิ่งแล้วก็มานั่งกินกาแฟกับพบปะกับเพื่อนๆ เหมือนมันกำลังเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นที่กรุงเทพเนาะเขาก็ทำมาสักพักแล้ว แล้วก็ขอนแก่นก็จะมีม่วนจอยนะ ที่คนเขาจะไปวิ่งรวมกันเยอะๆอ่ะ เออ ไว้มีโอกาสน่าจะไปด้วยไปจอยกับเขานะครับ เออ รู้สึกดีอ่ะ ตื่นเช้า แต่พรุ่งนี้ลองดูว่าจะตื่นได้ไหม happy เว้ย happy มีความสุข
สำหรับเดือนกันยายนนะครับเป็นเดือนที่สองนะฮะที่ได้ดูแลตัวเองนะครับน้ำหนักผมตอนเดือนสิงหาคมเนี่ยที่ได้เริ่มลดละเลิกแอลกอฮอล์แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับตอนนั้น เก้าสิบหก สำหรับเดือนนี้ลดลงมาเหลือที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วละครับทุกคนสิ้นเดือนกันยายนปรบมือ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะที่เราสามารถลดน้ำหนักลงมาได้
ผมก็อยากจะบันทึกเรื่องราวที่ผมได้ไปดื่มอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือวันศุกร์ที่แล้วได้ไปดื่มแอลกอฮอล์นะฮะกับพี่ๆกลุ่มหนึ่งนะฮะก็ไปดื่มด้วยกันนะครับ แล้วก็เมานะฮะคือในคืนนั้นเนี่ยได้กินไวน์นะฮะหมดไปน่าจะสักประมาณ สามถึงสี่ ขวดด้วยกันนะครับ รวมกับพี่ๆเขานะไม่ใช่ผมคนเดียว แต่ว่าพอผมดื่มเสร็จอะผมก็เกิดคึกไง feel แบบอยากไปต่อ ก็เลยไปที่ร้าน Let It Beer นะครับทุกคน ร้านประจำนะฮะ เป็นร้านที่ผมชอบมาก สมัยแต่ก่อนเนี่ยไปแบบเกือบจะทุกสัปดาห์ เป็นร้านของอาจารย์บีเวอร์สุดที่รักของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะ ก็ไปกินไวน์เสร็จไปต่อเบียร์นะครับ เช้าวันถัดมาฮะป่วยครับผม เป็นไข้เลย <laughs> ไข้ขึ้นแบบ โอ้โห ตอนนั้นนี่ผมแบบตื่นประมาณสามรอบอะจนถึงเช้าอะสำหรับตอนนี้ผมก็กำลังมาที่โรงพยาบาลนะฮะ เพื่อที่จะมารับยานะครับ จากที่ผมบอกไปเนาะว่าผมเป็นโรคลิ่มเลือดในสมอง แล้วก็ต้องรับประทานวาฟารินนะฮะ เป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ หลังจากที่ผมรับยาเสร็จเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางที่ผมวิ่งเป็นประจำนะฮะ ว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าสวนเกษตรมขแล้วมันแบบชัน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 ๆเลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ผมลองไปคุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่เขาก็กำลังหัดวิ่งนะครับ เหมือนกันกับผมเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าคุณวิ่งที่นี่ได้เนี่ย คุณวิ่งได้ทุกที่ในขอนแก่นนะวิ่งได้ทุกที่ในโลก <laughs> ผมแบบ มันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกมันชันมาก ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เออ มันชันจริง ๆ แล้วช่วงแรก ๆ ที่ผมวิ่งเนี่ยคือแบบ โอ้ใจจะขาดอะคือมันชันมากนะ วันนี้อาจจะพาไปดูว่ามันชันจริงหรือเปล่านะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่า เออ ถ้ามาขอนแก่นแล้วอยากได้ที่ซ้อมที่แบบ hardcore hardcore หน่อยเนี่ย ให้มาที่นี่ นะ และแล้วเราก็มาถึงที่สวนเกษตรกันแล้วนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยคนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าที่สวนเกษตรนี้เนี่ย มันโหดยังไงนะเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผม แล้วสถานที่นี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่นักศึกษานะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะฮะชอบมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ แล้วก็บูธขายอาหารนะ ให้เรามาเติมพลังหลังจากที่เราวิ่งนะครับ บางทีก็เติมเกินวิ่งไปก็เหมือนแบบ ต้องมาเผาผลาญใหม่อะไรประมาณนี้ แล้วสำหรับวันนี้นะครับที่ไปวิ่งมานะ ก็ ทำ pace ไปได้ หกจุดสองสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในสวนเกษตรนะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางอย่างที่บอกก็คือมันยากนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยพักการวิ่งมาประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ไม่ได้วิ่งแบบ long run เลยเนาะแล้วก็วิ่งแค่ interval นะครับ แล้วก็ทำพวก HIIT นะ ก็รู้สึกว่าเออวันนี้ตัวเบาเว้ยแล้วก็แบบ วิ่งได้เร็วมากก็เลยลองอัดดูนะ แล้วก็จริงๆเวลาน้อยด้วย เพราะว่าต้องรีบกลับมาทำงานนะครับ มีเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อกี้ก็วิ่งไปประมาณ สามสิบสอง นาทีนะฮะ รวมขับรถกลับมาก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ
สำหรับเดือนกันยายนนะครับ การฝึกของผมก็จะเป็นในส่วนของการ weight training และก็วิ่งไปในตัวนะครับผมแบ่งความเข้มข้นเป็นอย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าสำหรับเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ
สำหรับวันนี้นะครับ การซ้อมของผมก็จะเป็น upper body นะฮะ ก็จะประกอบด้วย push pull นะฮะ แล้วก็เล่นแขนกับเล่นหน้าท้องนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเล่นอะไรบ้าง
I'm still here. I'm still here. After the rain and all the smoke clear, I'm still here. I'm still here. Been through the struggle, but now the coast clear. I'm Still here, I'm still here. After the rain and all the smoke clear, I'm still here, I'm still here. Been through the struggle, but now the coast's clear. I've been through everything that you could think of. Seen it all, had it all, lost it in the blink of. Forged in the fire, taking punches, I got beat up. Left, right, uppercut, it was hard to keep up. Looking over my shoulders, making sure nobody sneak up. Life was throwing shots, most of y'all will probably freeze up. But me, I had to speak up. Looked in the mirror and told myself, you better not ease up. Boy, you better speed up. Show 'em.
หลังจากที่ห้าวไปนะครับ <laughs> เมื่อวานก็ไปวิ่ง interval เนาะจากบรรยากาศที่แบบสนุกมากแล้วก็มีความสุขมากนะ วันเสาร์ที่แล้วก่อนที่จะเป็นวันวิ่ง Tempo ห้า เค ที่ผมแบบวิ่งได้เร็วเนาะแล้วก็วันเสาร์อ่ะผมป่วยผมป่วยนะครับ แล้วก็มันยังไม่หายดีนะ วันอาทิตย์เราก็กลับมาออกกำลังกายนะฮะ เพราะว่าเราคิดว่าเราหายแล้วไงรู้สึกดีละ แล้วก็วันจันทร์ก็ไปวิ่งอัด tempo วันอังคารได้ยกเหล็ก วันพุธก็ตื่นเช้าไปวิ่ง interval นะฮะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้ว แล้วก็โอ้ยวิ่งได้เร็วมากอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือภูมิตกครับทุกคนแล้วก็เสี่ยงนะฮะ เหมือนที่ได้ยินในคลิปเลยว่าแบบเออมันก็มีแหบๆไปบ้างในบางจังหวะนะครับ แล้วก็มีอาการที่แบบเหมือนยังไม่ค่อยหายดีนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบันทึกไว้ว่าอย่าทำอีก <laughs> ถ้าเกิดใครที่แบบป่วยแล้วก็อย่าเพิ่งไปฝืนมันนะ ค่อยๆ recover ตัวเองอย่าทำแบบผมแล้วกัน โอ้แย่มากแย่มาก
และหลังจากเป็นไข้นะครับผมก็เริ่มฟื้นฟู Recovery แล้วก็หายแล้วก็กลับมาออกกำลังกายนะฮะ โดยที่แผนการออกกำลังกายของผมในเดือนนี้เนี่ยผมเล่น upper body ใน หนึ่ง วัน แล้วก็จะมีการ cardio ด้วยนะครับ วันไหนที่ผมวิ่งเนี่ยผมก็จะไม่เล่น strength training เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยที่ผมปรับแผนของผมก็คือ ผมแบ่งเป็น upper body บวก cardio ใน หนึ่ง วัน แล้วก็เป็นวันเล่นขานะครับ แล้วก็บวกกับการ cardio นะฮะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือผมเน้น tempo กับการออกกำลังกายแบบไฮบริดนะครับผม คือร่างกายไม่ค่อยพร้อมในการวิ่ง long run สำหรับเดือนนี้นะ เพราะว่าสัปดาห์แรกก็มีไปประชุม สัปดาห์ที่ สอง ก็ป่วย สัปดาห์ที่ สาม ก็ recover สัปดาห์ที่ สาม ที่ผม recover ผมก็วิ่งไปประมาณ แปด กิโลนะครับ วิ่งแบบ jog ๆเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ และสัปดาห์ที่ สี่ นะครับผมก็ทำ interval แล้วก็มีไปกรุงเทพต่อนะฮะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกว่าใน หนึ่ง เดือนเนี่ยสี่อาทิตย์นี้มันน้อยมากเลยนะทุกคน มันแบบแล้วยิ่งถ้าเกิดเราวางแผนในการออกกำลังกายอ่ะสัปดาห์แรกเราทำอันนี้ไป สัปดาห์ที่ สอง เราทำอันนี้ไป สัปดาห์ที่ สาม เราทำอันนี้ไป ทำตารางแบบผมอะทุกคนจะเห็นว่า week แต่ละ week มันผ่านไปเร็วมาก และในแต่ละ week เนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่าเราทำอะไรตามแผนบ้าง และเราไม่ได้ทำอะไรตามแผนบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราต้องห้ามโกหกตัวเองใส่ความจริงลงไปนะครับแล้วเราจะรู้ว่าเออเนี่ยประสิทธิภาพของเราเนี่ยที่มันดีขึ้นอ๋อมาจากการที่เราทำตามระเบียบวินัยนะทำตามความสม่ำเสมอนะหรือถ้ายกตัวอย่างแบบผมนะครับถ้าวีคไหนที่เราดื่มหรือไม่ได้ออกกำลังกายตามเป้าหมายเนี่ยแล้วประสิทธิภาพของเรามันลดลงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเราเองนั่นแหละที่ไม่ได้รักษาวินัยนะผมว่าการทำแผนแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยอยากให้เพื่อนๆที่กำลังตั้งใจในการลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายเนี่ยไปลองวางแผนตัวเองดูนะครับแล้วก็ใส่ความจริงลงไปในตารางนะเราก็จะเห็นภาพเลยว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเออเราทำอะไรไปบ้างผมก็มีการกินหลุดบ้างซึ่งผมก็จะไม่โกหกตัวเองนะฮะผมก็จะจดลงไปเลยในตารางว่า เราหลุดอะไรบ้างในแต่ละวีคซึ่งสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมมานั่งดูรายอาทิตย์เว้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยกินแอลกอฮอล์เหมือนเดิมเลย <laughs> คือกินทุกอาทิตย์เลยเว้ยจริงๆแบบทุกอาทิตย์แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากสำหรับผม แม้ว่าผมจะกินแอลกอฮอล์เกือบทุกอาทิตย์อ่ะผมก็ลดปริมาณลงเยอะมากเลยจากแต่ก่อนผมกินแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะตอนนี้ก็คือสัก สองสาม แก้วประมาณนี้ครับแล้วผมก็จะพอใช่เพราะว่าในการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสังคมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งในหนึ่งวีคก็จะมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นัดไปเจอกันบ้างนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ปลีกวิเวกหนีจากเพื่อนไปเลยนะในการที่เราดูแลตัวเองอะเราไปเหมือนเดิมเราแชร์เหมือนเดิมและเราก็ดื่มกับเพื่อนได้เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเราดื่มน้อยลงแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการที่จะลดไขมันเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวกจากสังคมนะเราสามารถอยู่กับมิตรภาพดีๆของเราได้นะครับแล้วก็สามารถมีความสุข enjoy life ได้เพียงแค่เราจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการกินนะครับซะเป็นส่วนใหญ่และสำหรับพัฒนาการเดือนนี้ที่ผมรู้สึกประทับใจนะนั่นก็คือผมตื่นเช้าได้นะครับแล้วก็ไปวิ่ง interval นะครับเจอกับพี่ๆหลากหลายท่านมากนะฮะในการไปวิ่งตอนเช้าผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเทรนด์ wellness ในการดูแลตัวเองเนี่ยมันกระตุ้นให้คนตื่นเช้ามาออกกำลังกายกันเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะมขที่ผมไปมาเนี่ยคือแบบ อู้เยอะมากอะตอนเช้าอยู่ที่สนามกีฬาน่าจะแบบสามสิบคนได้อะแล้วก็ถ้าไปตรงสวนเกษตรนี้ก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนได้แล้วก็จะมีแบบบูธเล็กๆเหมือนที่ผมโชว์ไปนะฮะก็จะเป็นโซนขายอาหารตอนเช้านะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น community ที่ดีมากในการที่คนดูแลตัวเองเนี่ยมาพบเจอกันในช่วงเช้านะฮะสำหรับเดือนหน้านะครับเป็นเดือนที่ผมจะต้อง challenge ตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าจะมีอีเวนต์นะครับการขับขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทริปหลัก downtown อยู่ที่อุบลนะครับแล้วก็งานขอนแก่น Bike Week วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำคลิปมอเตอร์ไซค์มาให้เพื่อนๆดูและเพราะว่าเพราะที่ผ่านมาในเดือนกันยายนเนี่ยแทบจะไม่ได้ขี่เลยเนาะเพราะฝนตกหนักและน้ำท่วมเต็มขอนแก่นเลยนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นอยากจะแลกเปลี่ยนสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในทริปหลัก downtown อุบลและขอนแก่น Bike Week